ครับผม วันนี้เราจะทดสอบ เอาของใส่ในตะกร้า คอยครับ คอยยังไม่กิน คอย แล้วก็ให้เขาเอาตะกร้าไปให้เราก่อน แล้วเขาจะให้เขากิน โดยอาหารชิ้นแรกที่เราจะให้ก็คือ ทาโร่นะครับ ทาโร่ คอยครับ เก่งมากครับ แล้วก็ อันดับต่อไป ปาปี้ ปาปี้ไม่เกี่ยว ปาปี้ไม่ได้ฝึก ปาปี้เดี๋ยวค่อยเอา ขนม รสเนื้อ แล้วก็ รสปลา คอย นี่เป็นขนมที่เขาชื่นชอบมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือ คุกกี้ ใส่เข้าไป ทีนี้เราก็ให้เขาเอาตะกร้ามาให้เราก่อน แล้วถึงจะกินได้ ปาปี้ไม่เกี่ยว ปาปี้ขี้โกง นี่ตัวนี้เป็นหมาที่ขี้โกงนะครับ โอเค พี่โดมา เอา เอาตะกร้ามา พี่โดมา ตะกร้ามา มา เอามา เดี๋ยวไม่กิน เดี๋ยวไปตามน้องเขาน้องเขากินเลย พี่โดมา เอามานี่เลย เอามานี่เลยครับ พี่โดครับ เอาตะกร้ามาก่อนนะครับ ยูโด เอามานี่ครับ ยูโดครับ อืมเอาแต่ความแมวเพี้ยน เอามา เริ่มใหม่ โอ้ พี่ทำไมบอกไว้